สวัสดีครับ พบกับแอดมินเพจประวัติศาสตร์เกาหลีอีกแล้วนะครับผมวันนี้แอดมาในหัวข้อปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์ต่างๆของเกาหลีนะครับนำมาเรียงกันเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผม ก็มาเริ่มกันที่สมัย 3 อาณาจักรกันเลยดีกว่านะครับแอดมินจะเริ่มจากอาณาจักรชินลานะครับเนื่องจากเป็นอาณาจักรที่เกิดก่อนใครเลยนะครับใน 3 อาณาจักรนี้ โดยปฐมกษัตริย์ของอาณาจักรชินลาก็คือพระเจ้าฮยอกกอเซนะครับซึ่งถือกันว่าเป็นบรรพบุรุษของสกุลปาร์คของเกาหลีในปัจจุบันนะครับผมซึ่งพระเจ้าฮยอกกอเซเนี่ยที่มาของท่านค่อนข้างจะออกแนวนิยายปรัมปรานิดนึงเนื่องจากว่าเกิดเป็นเวลาพันๆปีแล้วนะครับที่ย้อนขึ้นไปทำให้เรื่องราวของท่านไม่ค่อยชัดเจนนักแต่ก็ว่ากันว่าท่านเกิดจากไข่ที่นางฟ้านำลงมาไว้บนโลกมนุษย์เมื่อโตขึ้นมาก็มีผู้นำชนเผ่านะครับเห็นความสามารถของท่านแล้วก็ได้รวมตัวกันเชิญท่านให้ขึ้นเป็นผู้นำนะครับแล้วก็ปกครองในแบบชนเผ่ามาก่อนนะครับจากนั้นก็ค่อยๆพัฒนาจนเป็นอาณาจักรในที่สุดนะครับทำให้ชินลาถือกำเนิดขึ้นตั้งแต่นั้นมาต่อจากชินลาก็คืออาณาจักรโกกุรยอนั่นเองนะครับผมถ้าใครได้ดูจูมงก็คือพระเจ้าดงเมียงซองนั่นเองครับที่เป็นคนก่อตั้งโกกุยอขึ้นมาโดยแยกมาจากอาณาจักรพูยอนะครับ หลังจากที่พระเจ้าดงเมียงซองได้ก่อตั้งแล้วอาณาจักรโกกุรยอก็มีพระเจ้าแผ่นดินปกครองต่อกันมาเป็นเวลายาวนานถึง 705 ปีนะครับมีกษัตริย์ปกครอง 28 พระองค์ครับผมต่อจากโกกุยอก็เป็นแพ็กเจครับก็เกิดขึ้นไล่ๆกับโกกุยอนั่นเองนะครับเกิดจากพระโอรสของพระมเหสีโซซอนโนครับเป็นมเหสีของพระเจ้าจูมงแต่ว่าพระโอรสของพระนางเนี่ยว่ากันว่าเกิดจากสามีคนก่อนหน้านี้นะครับก็คือองค์ชายพีริวและองค์ชายอกจอนะครับหลังจากที่จูมงประกาศสร้างอาณาจักรโกกุยอแล้วเนี่ยพระองค์ก็มีชายาอยู่แล้วนะครับก็คือยีโซยานั่นเองแล้วก็มีพระโอรสด้วยนั่นคือพระเจ้ายูริซึ่งจะเป็นกษัตริย์องค์ต่อไปพระนางซอซอนโนก็เลยไม่อยากที่จะให้พระโอรสต้องมาทะเลาะกันหรือว่าแย่งบัลลังก์กันนะครับก็เลยพาพระโอรสของพระนางเองทั้งสองออกมาตั้งอาณาจักรใหม่ก็คือแพ็กเจนะครับแต่ระหว่างทางองค์ชายใหญ่พีริวได้สิ้นพระชนม์ไปก่อนนะครับทำให้องค์ชายอกจอตอนนั้นนะครับได้เป็นปฐมกษัตริย์แห่งอาณาจักรแพ็กเจนั่นเองแล้วก็คงอยู่มาถึง 678 ปีนะครับมีกษัตริย์ปกครองอาณาจักรทั้งหมด 31 พระองค์นะครับก่อนที่แพ็กเจและโกกุยอจะล่มสลายจากการรวมอาณาจักรเข้าเป็นหนึ่งเดียวของอาณาจักรชินลานั่นเองนะครับในสมัยของพระเจ้ามุนมูกษัตริย์องค์ที่ 30 ของชินลาได้รวมอาณาจักรสมัยนั้นให้เป็นอาณาจักรรวมชินลาไปเลยเรียกว่ายุครวมชินลานะครับแต่ก็มีผู้คนในสมัยโกกุยอนะครับที่เรียกว่าเป็นลูกหลานสมัยโกกุยอได้อพยพขึ้นเหนือมาแล้วก็มาตั้งอาณาจักรใหม่นะครับเรียกว่าอาณาจักรพันแฮนั่นเองนะครับผู้ก่อตั้งก็คือพระเจ้าโกวังนะครับหรือแดโจยองนั่นเองซึ่งอาณาจักรพันแฮก็ขยายอาณาจักรอยู่ทางเหนือนะครับทำให้ยุคนั้นเรียกว่ายุค2อาณาจักรนะครับก็คืออาณาจักรรวมชินลาและอาณาจักรพันแฮนั่นเองนะครับผมซึ่งอาณาจักรพันแฮมีอายุ 255 ปีก่อนจะถูกรวบเข้าไปในอาณาจักรทงตานนะครับโดยจีนนั่นเองแต่ทงตานก็อยู่ได้แค่10 ปีเท่านั้นสั้นๆนะครับก่อนที่จะแยกตัวออกมาซึ่งก็มีการแตกออกมาอีกเป็น3อาณาจักรยุคหลังนะครับก็คือรวมชินลาที่มีอยู่แล้วนะครับส่วนทงตานที่แตกออกมาจากพันแฮนะครับผู้คนก็รู้ว่าตัวเองสืบเชื้อสายมาจากโกกุรยอนั่นเองก็เลยตั้งอาณาจักรใหม่ชื่ออาณาจักร ฮูโกกุยอหรือโกกุยอใหม่นั่นเองนะครับส่วนในรวมชิลาก็มีผู้คนที่รู้ว่าตัวเองมาจากแพ็กเจก็กบฏแล้วก็แยกตัวออกมานะครับตั้งอาณาจักรฮูแพ็กเจนะครับหรือว่าแพ็กเจใหม่นั่นเองทำให้เรียกว่าเป็นสมัย 3 อาณาจักรหลังนั่นเองนะครับก็คือรวมชิลาแพ็กเจใหม่และโกกุยอใหม่นะครับแพ็กเจใหม่มีกษัตริย์ปกครองอยู่แค่ 2 พระองค์เท่านั้นแล้วก็ล่มสลายนะครับมีอายุอาณาจักรเพียงแค่ 43 ปีเท่านั้นส่วนฮูโกกุยอนะครับหรือโกกุยอใหม่ก่อตั้งโดยคงเฮนะครับซึ่งก็ปกครองแค่พระองค์เดียวเท่านั้นอาณาจักรก็ล่มสลายส่วนรวมชินลานะครับมีอายุประมาณ 267 ปีครับถ้าเอาไปรวมกับชินลาที่ตั้งมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่ฮยอกกอเซนะครับก็จะมีอายุถึง 992 ปีเลยทีเดียวนะครับเกือบพันปีเลยนะครับผมแต่ทั้งหมดนี้ 3 อาณาจักรยุคหลังนี้ที่ล่มสลายไปก็เพราะการรวมกันเป็นหนึ่งอาณาจักรเดียวครั้งแรกบนคาบสมุทรเกาหลีโดยการรวบรวมของวังกรนะครับมาจากตระกูลพ่อค้านั่นเองสกุลวังก็ได้ก่อตั้งอาณาจักรใหม่ขึ้นมานะครับก็เรียกว่าอาณาจักรโคเรยอนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นที่มาของชื่อเกาหลีในปัจจุบันนะครับโดยวังกรนะครับได้ปราบดาภิเษกตนเองนะครับขึ้นมาเป็นพระเจ้าแทโจแห่งโคเรยอนั่นเองนะครับผมพระเจ้าแทโจแห่งโคเรยอก็ต้องอภิเษกกับมเหสีหลายคนนะครับรวมทั้งขุนนางเก่าของรวมชินลาที่พระองค์ทำการรวบรวมอำนาจมาด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องถ่วงดุลอำนาจของอาณาจักรเดิมๆที่ล่มสลายไปนะครับโดยการแต่งงานกับสตรีชั้นสูงของอาณาจักรนั้นๆนั่นเองนะครับผมโคเรยอมีอายุของอาณาจักรอยู่ที่ 474 ปีนะครับมีกษัตริย์ปกครองอาณาจักรทั้งหมด 34 พระองค์นะครับผมก่อนที่จะโดนนายพลลีซองเกนะครับยึดอำนาจนะครับแล้วก็ปราบดาภิเษกตนเองตั้งอาณาจักรใหม่ขึ้นมาแล้วล้มอาณาจักรโคโรยอครับเปลี่ยนอาณาจักรมาเป็นอาณาจักรโชซอนนั่นเองนะครับแน่นอนครับลีซองเกก็สถาปนาตัวเองเป็นพระเจ้าแทโจเช่นกันนะครับแต่เป็นแทโจของโชซอนนะครับคนละคนกับแทโจโคโรยอนะครับผมที่ใช้แทโจเหมือนกันก็เพราะว่าแทโจแปลว่าบรรพบุรุษผู้ยิ่งใหญ่นั่นเองนะครับก็เลยมักจะใช้คำว่าแทโจเวลาตั้งอาณาจักรใหม่ๆนั่นเองนะครับผมโชซอนก็มีกษัตริย์ปกครองมาทั้งหมด 26 พระองค์นะครับถ้านับพระเจ้าซุนจงในสมัยจักรวรรดิด้วยก็จะเป็น 27 นะครับมีอายุของอาณาจักรอยู่ที่ 505 ปีนะครับไม่รวมตอนเป็นจักรวรรดิเกาหลีนะครับหลังจาก 505 ปีแล้วพระเจ้าโคจงก็เปลี่ยนสถานะประเทศให้เป็นจักรวรรดินะครับทำให้โชซอนก้าวมาเป็นจักรวรรดิเกาหลีนะครับซึ่งจักรวรรดิเกาหลีก็มีอายุอยู่แค่ 13 ปีเท่านั้นมีกษัตริย์ปกครองก็คือพระเจ้าโคจงและพระเจ้าซุนจงนั่นเองนะครับตั้งตนเป็นจักรพรรดิหลังจากนั้นญี่ปุ่นก็เข้ายึดปกครองโชซอนนะครับเป็นระยะเวลา 35 ปีนะครับก่อนที่จะพ่ายแพ้สงครามไปทำให้เกาหลีมีรัฐบาลพลัดถิ่นแล้วก็เกิดสงครามขึ้นกลายเป็นการแบ่งแยกเกาหลีเหนือและใต้มาจนถึงปัจจุบันนั่นเองนะครับผมก็เป็นคร่าวๆนะครับกับอาณาจักรต่างๆของเกาหลีที่ผ่านๆมานะครับรวมทั้งกษัตริย์ผู้ก่อตั้งอาณาจักรนั้นๆด้วยแอดก็ได้นำมาเรียนให้ได้ฟังได้ชมกันนะครับหวังว่าจะชอบนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้แอดต่อๆไปด้วยนะครับผมแอดก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ